สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาถ่ายและเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นของ BMW F800GS นะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ แล้วก็เทคนิคการไล่ลมและดูแลระบบให้ทำงานประสิทธิภาพเหมือนเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายน้ำหล่อเย็นนะครับ เราต้องถอดแฟริ่งด้านข้างออกก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าถึงน็อตระบายน้ำและจุดเชื่อมต่อของท่อน้ำได้สะดวกนะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะแฟริ่งของ F800GS นะครับจะมีจุดล็อกและน็อตซ่อนอยู่หลายตำแหน่งนะครับ ใช้ผ้ารองบริเวณตัวถังและเบาะเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนขณะทำงานด้วยนะครับ หลังจากที่เราปล่อยน้ำหล่อเย็นหลักเนี่ยออกมาจากตัวของกลางแฟริ่งนะครับและตรงด้านซ้ายของเครื่องออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการไล่น้ำที่ค้างอยู่ในท่อและจุดต่ำของระบบให้หมดนะครับ เราจะขยับท่อน้ำและปล่อยให้น้ำไหลออกมาจนหยดสุดท้ายนะครับ เพื่อตอนเติมน้ำใหม่เข้าไปเนี่ยระบบจะสะอาดและไม่มีน้ำเก่าปนอยู่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราพยายามที่จะเอาน็อตตัวของจุดที่เป็นระบายอากาศนะครับรูระบายอากาศนะครับ ออกมาให้หมดก่อนนะครับตัวน้ำเนี่ยไหลออกมา ตอนนี้ต้องทำในขณะที่เครื่องเย็นนะครับ ยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาน้ำจากทุกจุดนะครับออกมาให้หมด ตรงนี้ต้องเป็นรูระบายอากาศนะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ตรงหลายๆจุดนะครับ รวมถึงด้านซ้ายของเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวของรูระบายอากาศหลักนะครับ แล้วก็รูระบายน้ำหลักเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำเก่าออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเติมน้ำใหม่เนี่ยเข้าไปที่หม้อพักน้ำนะครับ แล้วหลังจากที่เราเติมน้ำหล่อเย็นเนี่ยเข้าไปในระบบหม้อน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้น้ำหมุนเวียนและดันฟองอากาศที่ค้างอยู่ในระบบออกมานะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะคลายน็อตไล่อากาศตรงนี้ออกเล็กน้อยนะครับ ให้ฟองอากาศออกมาพร้อมกับน้ำหล่อเย็นที่ไหลต่อเนื่องนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะถ้ามีอากาศค้างอยู่ในระบบเนี่ยอาจทำให้การหมุนเวียนน้ำไม่สมบูรณ์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะร้อนเกินไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็พยายามดูตัวที่ระบายอากาศนะครับ ตอนนี้ที่เครื่องยนต์เขาสตาร์ทอยู่นะครับ ก็ดูที่ตัวเกจวัดด้วยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยความร้อนเนี่ยมันขึ้นมากี่ขีดนะครับ ตอนนี้ผมจะดูประมาณสัก4ขีดนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะดับเครื่องแล้วทำการไล่ระบบต่อนะครับ เอาน้ำเติมเข้าไปในระบบนะครับ เพื่อให้น้ำมีหมุนเวียนเข้าไปในระบบอย่างเต็มที่นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตัวน็อตนะครับที่เราคลายออกมาเนี่ยจะมีแต่อากาศออกมานะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเต็มระบบแล้วเนี่ยตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วเราเปิดรูตรงนี้ออกมานะครับ มันจะเป็นตัวน้ำที่ไหลออกมาแทนอากาศนะครับ ตรงนี้เราพยายามจะไล่จนอากาศออกจากระบบนะครับ จากตรงนี้นะครับ เราเพิ่งเติมน้ำเข้าไปครั้งแรกใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีแค่อากาศนะครับ เราก็เอาอากาศเนี่ยไล่ออกมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็มาเช็คตัวน้ำนะครับที่ตัวของหม้อพักน้ำนะครับ จะเห็นว่าหม้อพักน้ำเนี่ยมีน้ำอยู่นะครับ อยู่ในระดับที่แม็กซ์นะครับ เราต้องรอจนตัวระบบนะครับ ดูดน้ำ ของ หม้อพักน้ำเนี่ยลงไปนะครับ ก่อนที่จะเติมต่อในขั้นต่อไปนะครับ อันนี้ผมก็ทำการดับเครื่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการเติมน้ำเพื่อให้น้ำไหลเวียนในระบบรอบต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ขันตัวสกรูนะครับ ปิดตัว ระบบระบายอากาศก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะดำเนินการในการเติมน้ำเข้าไปนะครับ ปกตินะครับ ถ้าน้ำมีการเต็มเข้าระบบเนี่ยมันจะไหลอยู่หลายจุดนะครับ น้ำมันจะไหลเข้าตัวเสื้อนะครับ เข้าตัวพัดลมนะครับ ตัวพัดลมเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ไประบายอากาศนะครับ ไหลเวียนเข้าสู่ตัวระบบนะครับ อันนี้คือน้ำที่เต็มระบบนะครับ จะไหลเข้าไปหลายจุดนะครับ ไหลทั้งไประบายความร้อนนะครับ ในตัวเครื่องยนต์นะครับ ในจุดต่างๆครับ หม้อน้ำจะมีเรื่องของพัดลมดูดอากาศนะครับ ดูดเข้าไประบายที่เครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าจากตัวหม้อพักน้ำเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ น้ำอยู่ในตัวหม้อพักนะครับ แปลว่าตัวน้ำเนี่ยยังไหลเข้าไปในตัวระบบเนี่ยยังไม่หมด ถ้าน้ำไหลเข้าไป ในระบบหมดเนี่ยสายตัวท่อต่างๆเนี่ยมันจะแข็ง เพราะว่าน้ำมันดูดเข้าไปนะครับ
สาเหตุที่มันไล่ วาล์ว ระบบน้ำหล่อเย็นไม่มีอะไร ระบบน้ำหล่อเย็นไม่มี ก็คือองศามันคือเหมือนความร้อนแล้วมันไม่เปิดให้เรา
หลังจากที่เราดับเครื่องนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำกำลังดูดลงระบบนะครับ เห็นไหมครับว่าสายมันจะฟีบลงไปนะครับ สักพักเนี่ยพอ วาล์วเปิดเสร็จเนี่ยตัวของ น้ำเนี่ยมันก็จะถูกดูดลงไปใช่ไหมท่อเมื่อกี้ก็ฟีบลงเสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็กลับมาพองเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นหลักการที่น้ำมันดูดเข้าไปที่ตัวของห้องเครื่องนะครับ โดยตัวพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ยดูดเข้าไปที่ห้องเครื่องเพื่อระบายความร้อน อันนี้จะเห็นว่าตัวของน้ำเนี่ยเริ่มเข้าไปสู่ตัวระบบข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับก็จะทำการเติมน้ำเข้าไปในระบบนะครับ ผ่านตัวหม้อพักน้ำเนี่ยในรอบต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมนะครับเตรียมในการเติมน้ำนะครับ น้ำหล่อเย็นเนี่ยเข้าไปที่ตัวของระบบนะครับ โดยเติมผ่านตัวของหม้อพักน้ำนะครับ ก็เติมให้มันจนถึงจุดที่เป็นแม็กซ์เลยนะครับ
อันนี้สตาร์ทได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วนะครับเราทำการสตาร์ทของตัวเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ แต่ก่อนสตาร์ทเนี่ยไปปิดตัวของน็อต รูระบายอากาศนะครับรูระบายอากาศหรือรูระบายน้ำเนี่ยก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยสตาร์ทเสร็จเนี่ยเราก็มาคลายตัวของรูระบายอากาศนะครับ
ขึ้นเทมแล้วก็ไม่เป็นไร
แล้วก็ดูนะครับมันสังเกตหน้าจอว่าตัวของ คูนะครับ coolant เนี่ยมีอาการแสดงบนหน้าจอไหมมี temp ขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็มาคลายตัวของรูระบายอากาศตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อดูว่าระบบมันไหลเวียนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจังหวะนี้เราก็รอนะครับรอดูนะครับ แล้วก็ เครื่องพอเครื่องร้อนเนี่ยเราก็ทำการขันปิดรูระบายอากาศนะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์นะครับ และเดี๋ยวดูว่าระบบเนี่ยมันมีการดูดตัวของ น้ำเนี่ยเข้าไปที่ ระบบ นะครับพวกเครื่องยนต์หรือเปล่านะครับ จากจุดนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มีการดูดนะครับ รอให้มันมีการดูดน้ำจากหม้อพักเนี่ยเข้าไปที่ระบบนะครับ โดยสังเกตจากตัวของท่อยางนะครับ มันมีการฟีบนะครับ ที่เกิดจากการ ดูหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตว่าน้ำจากหม้อพักนะครับถูกดูดลงไปที่ตัวของระบบแล้วนะครับ ตัวน้ำในหม้อพักเนี่ยก็จะลดลงนะครับ ตัวสายนะครับสายดูดน้ำเนี่ยก็จะบี้นะครับ บี้ลงเพราะว่าน้ำเนี่ยกำลัง ลงไปที่ระบบนะครับ มันดูดเข้าไประบบนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะเอาตัวของน้ำยา coolant นะครับ ระหว่างที่เขากำลังดูดลงที่ระบบเนี่ย ผมจะเอาตัวของน้ำยา coolant เนี่ยทดลองนะครับ เติมไปเลยเพื่อให้ ระบบเนี่ยครับดูดเข้าไปได้มากที่สุดนะครับ ในระหว่างที่ ตัวของ อากาศหรือระบบดูดเข้าไปในตัวระบบเนี่ยกำลังทำงานนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการวนทำใหม่หลายๆรอบนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับทำก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ โดยดูว่าตัวของระบบเนี่ยดูดน้ำเข้าไปที่ตัวของระบบไหมนะครับ ดูดจากตัวของหม้อพักน้ำนะครับ ผมจะลองสตาร์ทกันอีกรอบนะครับ แล้วก็คลายน็อตตัวของรูระบายอากาศออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ดูการทำงานของตัว ระบบ นะครับ ร้อนได้ที่นะครับทำการขันน็อตสกรูนะครับ ปิดรูระบายอากาศแล้วก็ดับเครื่องนะครับ เพื่อที่จะดูว่า ระบบเนี่ยมันดูด น้ำหล่อเย็นนะครับ เข้าไปที่ระบบไหมพอมันดูดเนี่ยพอดูดเสร็จเนี่ยท่อมีอาการแข็งน้ำจากตัวของ หม้อพักเนี่ยระบายหรือถูกดูดเข้าไปในระบบเนี่ยเราจะทำการเติมน้ำยาคูลแลนต์นะครับ ระหว่างที่ ระบบเนี่ยกำลังทำงานไปเลยนะครับ จะได้ทำ รอบเดียวนะครับ จะได้ไม่ต้องทำหลายๆรอบนะครับสตาร์ท เติมสตาร์ทเติมอยู่อย่างนั้นครับจะทำเป็นระหว่างที่ระบบเขาดูดน้ำเข้าไปหลังจากที่ดับเครื่องเนี่ยให้เราเติมน้ำเข้าไปทันทีนะครับก็ตอนนี้ก็สังเกตนะครับว่าตัวของระบบเนี่ยทำงานแล้วหรือยังนะครับ จากตรงนี้เนี่ยผมก็ ทำการที่จะรอเติมน้ำยา coolant นะครับรอดูว่าระบบเนี่ยมันดูดอากาศจนท่อเนี่ยมันฟีบไปแล้วก็น้ำจาก หม้อพักเนี่ยลงไปมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ
เริ่มลง
จากจุดนี้นะครับลองจับสายดูแล้วเนี่ยก็เริ่มลงแล้วนะครับก็ทำการเติมน้ำยา coolant เข้าไปเลยนะครับแปลว่าตอนนี้ระบบกำลังดูดน้ำยา coolant เนี่ยเข้าไปจากหม้อพักเนี่ยดูดเข้าไปในระบบแล้วนะครับเพื่อที่ไม่ให้ตัวหม้อพักเนี่ยน้ำขาดนะครับให้เราทำการเติม coolant นะครับระหว่างนี้ไปนะครับแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าหม้อพักเนี่ยถึง max แล้วหรือยังถ้าถึง max แล้วเนี่ยให้พอก่อนนะครับและดูว่าระบบเนี่ยเขา กำลังดูดเข้าไปอีกจนอิ่มแล้วหรือเปล่านะครับถ้าหม้อพักเนี่ยน้ำลดก็ให้เติมนะครับอยู่อย่างนี้เลยนะครับเพื่อให้ ระบบเนี่ยมีน้ำ ดูดจากหม้อพักไปตลอดนะครับอย่างอันนี้ผมก็หยิบขึ้นเข้ามาเติมอีกครั้งนะครับอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ
เติมไปเลยเติมไปเลยเติมไปเลย เบาๆ เติมเติมเติมพี่เติมเติม เติมครับเติมมาเติมมา
จากตรงนี้นะครับก็ให้สังเกตว่าตัวของหม้อพักเนี่ยก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับแปลว่าเราอาจจะไม่ต้องเติมแล้วนะครับเดี๋ยวทำการ สตาร์ทรถแล้วก็ดูระบบนะครับว่าระบบเนี่ยยังมีอากาศนะครับอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นน้ำที่พุ่งออกมานะครับก็ทำการทดสอบต่อไปนะครับ ขันน็อตรูระบายอากาศปิดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะให้ตัวระบบระบายความร้อนนะครับเขาทำงานแล้วก็ดูดตัวของน้ำเนี่ยหรือทำให้น้ำหล่อเย็นเนี่ยทำงานวิ่งอยู่ในระบบนะครับอันนี้ก็รอสักครู่นะครับให้เครื่องร้อน จากตรงนี้นะครับจะเห็นว่าตัวรูระบายอากาศนะครับยังมีอากาศออกมาแปลว่าอากาศเนี่ยยังคงอยู่ในระบบนะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยยังน้อยอยู่ก็ถือว่าน้อยนะครับก็แปลว่าอาจจะใช้ได้แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องเป็นลักษณะของตัวของน้ำเนี่ยพุ่งออกมาจากตัว ระบายอากาศนะครับแปลว่าอาจจะไม่มีอากาศอยู่ในระบบนะครับตรงนี้ยัง ต้องทำกันต่อไปนะครับก็ ทำวนนะครับ นี้นะครับเราลองทดสอบขันน็อตออกมาอีกทีนะครับจะเห็นว่าเริ่มเป็นน้ำนะครับน้ำยาคูลแลนต์เนี่ยเริ่มพุ่งออกมานะครับแทนที่ตัวของอากาศแล้วนะครับแต่ก็ยังมีตัวของอากาศนะครับที่ยังไล่ออกมาจากระบบอยู่นะครับ อันนี้ลองทดสอบบิดคันเร่งดูนะครับก็จะเห็นว่าตัวน้ำเนี่ย พุ่งออกมาจากรูระบายอากาศแปลว่าอันเนี้ย ใช้ได้แล้วนะครับ ทำการปิดน็อตรูระบายอากาศตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะครับทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับเพื่อดูว่าตัวของเครื่องเนี่ยมีอาการ heat ขึ้นนะครับหรือ temp ขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะเช็คว่าตัวของระบบเนี่ยมีน้ำไหลเวียนนะครับในการระบายความร้อนอยู่นะครับไม่มีการกระทบต่อ ระบบระบายความร้อนของเครื่องนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการดับเครื่องนะครับแล้วทำการเติมน้ำนะครับเข้าไปในระบบเพื่อเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ตัวของหม้อพักน้ำเนี่ยดูว่ามีน้ำไหลลงเข้าไปในระบบหรือเปล่านะครับ ก็ทำวนเหมือนลักษณะเมื่อกี้นะครับที่เติมน้ำแล้วก็ดูว่า มันดูดเข้าไปในระบบ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เติม ตัวของคูลแลนต์นะครับเข้าไปเพิ่มเติมอีกนะครับ พอดับเครื่องแล้วนะครับตัวท่อนะครับมันเริ่มแฟบลงนะครับเราก็ สังเกตนะครับว่าตัวของหม้อพักเนี่ยมันมีน้ำคูลแลนต์เนี่ยครับลดหรือเปล่านะครับถ้าน้ำคูลแลนต์เริ่มลดนะครับเนี่ยอันเนี้ยมันเริ่ม ท่อเริ่มดูดนะครับก็ทำการเติมคูลแลนต์นะครับสวนเข้าไปเลยนะครับเพื่อให้ตัวของ ระบบเนี่ยสามารถดูดน้ำจากตัวของหม้อพักเนี่ยลงไปได้ตลอดเลยนะครับ
เติมเลยเติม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  น้ำหม้อพักมันจะค่อยๆลด เติมครับ อันนี้คือมันจะบีบจากตัวล่างนะตัวบนไม่ได้บีบ เติมครับ มันเริ่มเต็มแล้วพี่ เริ่มเต็มถ้าอีกรอบสองรอบก็น่าจะเต็ม
หมายถึงว่าทำอย่างเงี้ยวน
เติมอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่จับดูว่าจังหวะที่มันเต็มเนี่ยมันจะเป็นไง แทบไม่มีอากาศ เติมอีกนิดเดียวพอมันจะปิดแล้วสตาร์ท อ่ะพี่ลองบีบท่อยางดู
ตรงนี้นะครับ หลังจากที่อากาศมันเข้าไปในระบบเต็มแล้วเนี่ย จะเห็นว่าตัวของท่อยางครับ ลองทดสอบนะครับ ท่อมันจะเริ่มโอเคนะครับ เริ่มแข็งแข็งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ
รอครับ เห็นไหม มันจะฮิตอยู่อีกประมาณรอบสองรอบผมว่า คูแลนซ์
แต่พอไหม
เวลาเราดับเครื่องนะครับ เพื่อที่จะทำ ในรอบต่อไปนะครับ ก็ทำการคลายตัวของน็อต สกรูนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ระบายอากาศออกมาก่อนนะครับ
อย่าลืมให้อากาศ
พออากาศออกไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการขันสกรูนะครับ เข้าปิดไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็รอให้ตัวระบบนะครับทำการดูดเหมือนเดิมนะครับ ในรอบนี้นะครับก็ ระบบเนี่ยจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำดูดลงไปจากหม้อพักเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เติมรอบนี้นะครับ เติมลงไปนิดเดียวนะครับ ก็แทบจะใกล้จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพอเรา เติม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องนะครับ ทิ้งไว้เลยนะครับ 20 นาทีนะครับ ถ้าเครื่องไม่ heat เนี่ยหรือไม่มีความร้อนขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าใช้ได้นะครับ
เติมอากาศแล้วก็20 นาที
หลังจากสตาร์ทเครื่องนะครับ ก็มาเช็คตรงรูระบายอากาศนะครับ ว่ามีน้ำออกมาไหมก็มีน้ำออกมานะครับ แปลว่าอากาศก็เริ่มหมดแล้วนะครับ แปลว่า ก็จะเริ่มดีแล้วครับ ก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ 20 นาทีนะครับ ตัวความร้อนไม่ heat ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับช่อง WantToLearn ก็อยากรู้ว่า